ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการได้ผล GRAVITY แบบฉบับอัปเกรดเต็ม max นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นครับว่าผมอะสามารถกดสกิล V ค้างได้แล้วนะครับ ซึ่งมันสื่อถึงว่าผมเนี่ยปลดล็อกทุกอย่างของผล GRAVITY แล้วนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมาสอนการทำแบบละเอียดกันนะครับ ซึ่งการทำผล GRAVITY ปลดล็อกเต็มเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ คือมันใช้แค่ความ พยายามในการฟาร์มไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ ซึ่งการปลดล็อกเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ในเวลาอันสั้นนะครับ โอเค ก็ไปเริ่มดูกันเลยนะครับว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เดินมาที่เกาะกลางของโลก3นะครับ แล้วก็เข้ามาคุยกับเจ้า Scientist คนนี้นั่นเอง ก็กดตามนี้เลยครับผมแล้วก็กดรับ quest นะครับ เน้นย้ำว่าต้องกดรับ quest ก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับ quest แรกนะครับก็คือการที่เราต้องใช้ M1 หรือว่าการกดคลิกของผล GRAVITY ฆ่ามอนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นดาวตก หรือว่ากดผลักศัตรูหรือว่ากดคลิกธรรมดานะครับ ใช้อะไรก็ได้ในการฆ่าศัตรูโดยการกดคลิกนั่นเอง เมื่อทำเสร็จมันก็จะขึ้นว่า progress 100%นะครับ แล้วเราก็แค่กลับมาที่เกาะกลาง เพื่อที่จะมากดอัพนะครับ ซึ่งการกดอัพเนี่ยต้องการ 2 material ก็คือไอ้เจ้า radio active แล้วก็ droplet นะครับ ซึ่ง 2 อย่างนี้ radio active เนี่ยหาได้จากโลก 2 ที่มอนที่อยู่ใกล้กับ factory นะครับ ส่วน droplet หาได้จากเกาะไคโดตรงนี้เลยนะครับ แล้วของอีกอย่างหนึ่งก็คือ 1,000 fragment นะครับ แล้วพอเราได้ของทั้งหมดมาให้เรากด craft พอเรากด craft ปุ๊บ ให้เรากด equip เพื่อไปการปลดล็อกให้เราใช้การกดค้างของคลิกได้นั่นเอง ซึ่งของทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยหาได้ในโลก 2 เท่านั้นนะครับ แล้วต่อมานะครับ quest ที่ 2 เหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมกับ quest ที่ 1 เลยก็คือการที่เราฆ่ามอนโดยการกดคลิกนั่นเอง ซึ่ง quest ที่ 1 กับ quest ที่ 2 เนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่แค่รู้สึกว่า quest ที่2เนี่ยต้องทำเยอะกว่า คือต้องฆ่ามอนเยอะกว่านั่นเอง ซึ่งพอเราฟาร์มเสร็จ หรือว่าทำ quest เสร็จเนี่ยก็ให้กลับมาคุยกับ NPC ที่เกาะกลางต่อเพื่อทำ quest ที่ 3 นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ quest ที่ 1 และ quest ที่ 2 เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องฟาร์มที่เกาะใดเกาะหนึ่งนะครับ สามารถฟาร์มหรือว่าตีบอสตัวอะไรในเกมก็ได้นะครับ แค่เราต้องใช้สกิลคลิกล้านั่นเอง แต่ที่เห็นผมฟาร์มแต่ก่อนนี้เป็นเพราะว่าผมฟาร์ม Material Droplet เผื่อนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งขั้นที่ 2 ต้องใช้ 4 Radioactive 2 Droplet แล้วก็ 2,000 Fragment นั่นเอง ส่วนขั้นที่ 3 เนี่ยครับ ต้องใช้ Mastery ของผล GRAVITY ถึง 400 ถึงจะทำ quest ได้นะครับ ซึ่ง quest ที่ 1 กับ quest ที่ 2 เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าต้องใช้ Mas เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมมี Mas ของผล GRAVITY 300 ตั้งแต่ทุนเดิมอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่รู้ว่า quest ที่ 1 กับ quest ที่ 2 เนี่ยต้องใช้ Mas หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ย quest ที่ 3 เนี่ยต้องใช้ 400 Mas นะครับ พอเรามี Mastery ครบ 400 แล้วให้เรากลับมาคุยกับเจ้า Scientist ต่อนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ย Scientist เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยไปทำ damage กับเรือคนอื่นนะครับ หรือว่าเป็นเรือของใครก็ได้ครับผมก็ไปทำลายเรือเขาซะ หรือว่าทำ damage นั่นเอง ซึ่งก็ชิวๆครับผมกับ quest นี้ง่ายมากๆนะครับ แล้วพอทำเสร็จแล้ว ก็มาคุยกับ Scientist แล้วเราก็จะได้ skill C แบบกดค้างได้นั่นเอง ต่อมาของที่ใช้ craft ของขั้นที่ 3 นะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมมาก็คือ Meteorite นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้า Meteorite เนี่ย drop จากบอสฟูจิโทระที่อยู่ที่โลก 2 เกาะกรีนบิดนะครับ ให้เราไปตีบอสที่นั่น หรือว่าเกาะต้นไม้นั่นเอง ของโลก2นะครับ ก็ตีไปโอกาส drop 100%ชิวๆบอสเลเวล900 นะครับ แล้วก็ craft ซัดแล้วเราก็จะได้ skill C กดค้างแบบเท่ๆ หรือว่า skill ชิรัตเทนเซนั่นเอง
神羅天征。
ซึ่งต่อมาก็คือ skill V แบบกดค้างนะครับ หรือว่าขั้นที่ 4 นั่นเอง ซึ่งขั้นที่ 4 เนี่ย เราต้องใช้ Mastery ของผล GRAVITY ถึง 500 ครับผม ถึงจะสามารถทำ quest ขั้นที่ 4 ได้นะครับ ซึ่งใครที่ไม่ถึงก็กลับไปฟาร์มครับผมอีก100 Mastery จะเป็นอะไรไปนะครับ อีก 1 ชั่วโมงนั่นเอง พอเรามี Mas 500 แล้วเราก็จะสามารถทำ quest ขั้นที่ 4 ได้นะครับ ซึ่ง quest ขั้นที่ 4 เนี่ยให้เราไปยิงอุกกาบาตใส่ทะเลนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าขั้นที่ 4 เนี่ยมี quest ให้ทำ2 quest นะครับ ซึ่ง quest แรกก็คือยิงอุกกาบาตที่ทะเลชิวๆอีกแล้ว ส่วน quest ที่ 2 ของขั้นที่ 4 นะครับก็ง่ายเหมือนกันก็คือ เขาจะให้เลือกระหว่างให้เราไปฆ่าบอสฟูจิโทระไม่รู้กี่ตัวกับไปฆ่าคนด้วยผล GRAVITY ซึ่งมันแน่อยู่แล้วว่าผมก็เลือกไปฆ่าคนนะครับ ซึ่งให้เราไปฆ่าประมาณ 3-4 คน โดยใช้ผล GRAVITY last shot และเราก็จะได้ค่า progress มานะครับ ซึ่งผมก็ฆ่าไปประมาณ 4 คนมั้งนะครับ จนได้มา 100%แล้วก็ได้ skill V มาแบบชิวๆนั่นเอง แต่ไอ้เจ้า Material เนี่ยแอบไม่ชิวนะครับ ก็คือพอของที่ใช้ craft ขั้นที่ 4 เนี่ย มีของที่เพิ่มเติมมา ซึ่งไอของที่เพิ่มเติมมาเนี่ย มีชื่อว่า Moonstone นะครับ ซึ่งไอ Moonstone เนี่ยต้องใช้ถึง 2 อัน ซึ่งไอ Moonstone drop จากบอส raid ใหม่ที่อยู่ที่เกาะทิกินะครับ ซึ่งเป็นบอสที่ใช้ผล Eagle นั่นเอง ซึ่งไอบอสตัวนี้เนี่ยแอบน่ารำคาญเพราะว่าบอสมันบินได้แล้วก็ damage แรงด้วย แล้วก็เป็นบอสที่เลือดเนี่ยตั้ง1ล้านนะครับกับบอส Eagle ซึ่งไอบอสตัวนี้วิธีการเสกก็คือการที่เราเนี่ยไปตีมอนที่เกาะติกิจนถึงจำนวนที่มันต้องการ แล้วรูปปั้นอีกา 2 รูปปั้นนี้มันจะเป็นตาสีแดง แบบนี้ครับ พอมันเป็นตาสีแดงทั้งสองข้างทั้งสองตัว ให้เราไปพังไหที่ห้องอันนั้น แล้วพอเราพังไหเสร็จบอสมันก็จะเกิดมาครับ ซึ่งไอการพังไหเนี่ยแนะนำว่าให้พังไหหลายรอบนะครับ เพราะว่ารอบเดียวมันไม่เกิดต้องพังหลาย ๆ รอบนั่นเอง แล้วไอบอสตัวนี้ค่อนข้างที่จะกวนส้นตีนแต่ไม่ได้เก่งมากนะครับ คือผมมาสามารถใช้แค่ 2 คนฆ่าบอสได้นั่นเอง แต่ก็ตายเยอะหน่อย แล้วก็ระวังบอสตัวนี้สามารถ despawn ได้หรือว่ามีเวลาในการฆ่านะครับ ไม่ใช่แบบเกิดปุ๊บเกิดเลยนะครับ คือมันมีเวลาในการฆ่า แล้ววิธีการฆ่าบอสตัวนี้แบบง่ายๆ ผมแนะนำว่าให้เราอยู่ในห้องอันนั้นครับผมไม่ต้องเสลอออกมานอกห้องนะครับ เพราะว่าการที่เราออกมานอกห้องบอสเนี่ยทำให้บอสมันบินได้ ซึ่งพอมันบินได้เนี่ยแม่งบินสนุกเลย คือเราจะแบบเล็งยากแล้วบอสเนี่ยแม่งแบบบินกด skill บินกด skill สนุกของมันเลยครับผมแนะนำว่าให้สู้ในห้องดีกว่านะครับให้บอสมันอยู่ในห้องเราจะได้ spam skill ง่ายด้วย แล้วพอเราฆ่าบอสเสร็จได้ Moonstone มา แล้วเราก็กลับมา craft skill V ของผล GRAVITY ครับผม ซึ่งเราก็จะได้ ครบทุกอย่างแล้วนั่นเองกับผล GRAVITY นะครับ เรียกได้ว่า full upgrade กันเลยทีเดียวนั่นเองก็คือแบบว่าคุณทำเกือบทุกอย่างในอัปเดตนี้แล้วครับผม ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับกับคลิปที่มาสอนวิธีการอัปเกรดผล GRAVITY แบบละเอียดนะครับ ซึ่งถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ในคลิปนี้ผมก็ขอจัดลาเพียงแค่นี้นะครับ ก็บ๊ายบายครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง fragment ใช้เยอะชิบหายครับแนะนำว่าให้ไปลงดันก่อนนั่นเอง